สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้นะผมจะมาสอนนะฮะการปั้มไลค์รูปภาพใน IG นะผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจอยากใช้ตัวโปรแกรมนะผมก็ทำตามขั้นตอนของผมได้เลยนะฮะ ผมก็จะใช้เป็นรูปภาพนี้นะผม ขั้นตอนแรกนะผมให้เราเข้าไปที่ Google นะผมพิมพ์คำว่า KMM นะผม-TH นะฮะ แล้วเราก็เลือกเว็บไซต์แรกอันนี้เลยนะผม อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ KMM นะผม -th.com นะผมเป็นเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมก็สำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านมุมขวามือล่างตรงนี้ได้เลยนะผมตรงคำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะผม พอเราลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะผมหน้าเว็บของเว็บไซต์โปรแกรมตัว KMM ก็จะเป็นอันนี้นะผม แล้วเราก็ให้มาเลือกหมวดหมู่และบริการกันได้เลยนะฮะ ก็วันนี้ผมก็จะเลือกเป็นหมวดหมู่ IG อันนี้นะผม ผมก็จะเลือกเป็นปั้มไลค์นะฮะผมจะเลือกเป็นตัวบริการตัวนี้นะผม ปั้มถูกใจ 19 บาทไม่ลดอันนี้นะฮะ หลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการได้แล้วนะผมขั้นตอนต่อไปเขาจะให้เราไปคัดลอกลิงก์ของโพสต์ที่เราจะใช้งานนะผม จะคัดลอกลิงก์มาเลยนะผม แล้วก็นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์แบบนี้นะฮะ แล้วเราก็มาเลือกปริมาณกันได้เลยนะครับผมผมจะเลือกที่ 1,000 นะผมตามที่เขาแนะนำมานะฮะก็คือ 19 บาทเท่านั้นเองนะผมเรากดสั่งซื้อได้เลยครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการสั่งซื้อตัวโปรแกรมของเว็บ KMM แล้วนะฮะก็ง่ายๆแค่เพียงวางลิงก์นะครับผม ที่เหลือเราก็แค่รอยอดเด้งนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบเสร็จของเรานะครับผมมันก็จะมีเลข ID ของเรานะครับผมบริการที่เราใช้งานนะฮะลิงก์ที่เราใช้ ในการปั๊มนะผมแล้วก็ปริมาณค่าบริการแล้วก็ยอดเงินคงเหลือนะผมมันก็จะแจ้งให้เราหมดตรงนี้เลยนะฮะ ก็สำหรับตัวเลข ID ตัวนี้นะผมมันจะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับผมในกรณีที่เกิดปัญหากับตัวโปรแกรมนะผมไม่ว่าจะเป็นยอดไม่ขึ้นหรือว่ายอดลดอะไรก็ตามนะผมเราสามารถนำเลขตัวนี้นะผมไปติดต่อกับฝ่ายสนับสนุนของเว็บ KMM ได้นะฮะก็จะมีติดต่อได้2ช่องทางนะผมคือติดต่อผ่านหน้าเว็บไซต์ตรงนี้นะผมก็ติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้ได้เลยนะฮะหรืออีกวิธีหนึ่งก็นี่ครับผมแอดไลน์ไปนะผมก็จะมีแอดมินตอบเราทั้ง2ช่องทางนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองรีดูสักรอบหนึ่งนะครับผม นี่นะฮะ ก็ยอดไลค์ก็ขึ้นมาแล้วนะผมก็ไวมากๆเลยนะผมสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะฮะ มันก็จะไหลขึ้นจนกว่าจะครบเลยนะผมตอนนี้ก็มาอยู่886คนแล้วนะ ก็สำหรับตัวไลค์นะผมก็จะมีคนมากดเราจริงๆนะผมอันนี้มันก็จะเป็นการแจ้งเตือนปกติเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องโปรแกรมจะปลอดภัยหรือเปล่านะผมปลอดภัยแน่นอนนะผม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ไม่รู้ช่องทางการเติมเงินเข้ามาใช้งานตัวโปรแกรม KMM นะผมก็มันจะอยู่ที่แถบเครื่องมือด้านซ้ายมือตรงนี้นะผม นี่นะผมช่องทางการเติมเงินก็จะมีครบทุกช่องทางเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะผม True Money Wallet Ampao Wallet และ Perfect Money นะผมพวกนี้ก็จะเป็น โปรแกรมมันก็จะเป็นช่องทางการเติมเงินทั้งหมดของเว็บ KMM นะฮะ ก็ตัว Perfect Money อันนี้นะผมมันก็จะเป็นตัวบริการบัญชีต่างประเทศนะผมถ้าเกิดว่าเรามีบัญชีธนาคารต่างประเทศนะผมที่ใช้ค่าเงินเป็น US ดอลลาร์เราก็สามารถเติมเงินเข้ามาใช้งานกับเว็บ KMM ได้เหมือนกันนะผม แล้วก็ต่อมาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้นะฮะเว็บ KMM มีแนะนำเพื่อนด้วยนะผมเราสามารถคัดลอกลิงก์ของเรานะผมเพื่อไปรับอัตราค่าแนะนำ 5% ได้นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะผมอยากจะใช้งานตัวโปรแกรมปั้มไลค์อันนี้นะผมก็ลองเข้ามาใช้งานกันดูได้นะผมยอดขึ้นไวมากนะฮะแล้วก็ราคาถูกสุดๆเลยนะผม ก็ราคาถูกขนาดนี้แล้วผมไม่มีเว็บไหนอีกแล้วนะผมนอกจากเว็บ KMM นะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ